คำถามที่โดนถามบ่อยที่สุดก็คือมีเคล็ดลับดูแลผิวยังไง อยากจะบอกเลยว่าส้มเป็นคนหนึ่งที่ใส่ใจในเรื่องของการดูแลผิวพรรณมาก โดยเฉพาะการทานอาหารเสริมนะคะ ตัวที่ส้มขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือตัวนี้เลยค่ะ Ellie Queen ซึ่งสูตรนี้นะคะเป็นคอลลาเจนเจลลี่ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนแล้วก็รังนกซึ่งแตกต่างจากแบรนด์ทั่วไปแน่นอน มีส่วนผสมของ CollagenDipeptide สูงถึง เจ็ดหมื่น มิลลิกรัม และเป็นคอลลาเจนเจลลี่เจ้าแรกในไทยที่ได้รับรางวัลโนเบลเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าเขาใส่สารสกัดมาจัดเต็มแล้วก็อัดแน่นมากช่วยฟื้นฟูผิวได้ลึกถึงระดับเซลล์มีทั้งเซลล์ matrix CollagenDipeptide นำเข้าจากญี่ปุ่นรังนกแล้วก็พรีไบโอติก ซึ่งแต่ละตัวก็จะช่วยบำรุงผิวผมเล็บรวมไปถึงกระดูกข้อต่อแถมยังช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานแถมตัวรังนกก็ยังดีต่อระบบประสาทบำรุงเลือดและก็ผิวพรรณและตัวเจลลี่ที่เขาทำออกมาก็รสชาติอร่อยทานง่ายไม่เหม็นคาวเลยค่ะ ตั้งแต่ทานตัวนี้มาผิวคือเนียนใสแล้วก็แข็งแรงขึ้นมาก ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวรอยสิวจุดด่างดำตัวนี้เขาก็ช่วยได้นะบอกเลยว่าจบครบในซองเดียว ใครที่อยากผิวสวยภูมิต้านทานดีแนะนำเลยค่ะ และตอนนี้ทางแบรนด์เปิดรับตัวแทนแบบไม่สต็อกของด้วยนะคะ แถมได้รับรางวัลและการ support จากแบรนด์อีกมากมาย ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากซื้อไปลองทานนะคะ เดี๋ยวเขาแปะพิกัดไว้ให้ตรงตะกร้านะบอกเลยว่าโปรเยอะมาก และตอนนี้เขามีโปรโมชั่นสุดคุ้มก็คือซื้อ ห้า กล่องแถม สอง กล่องแค่ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้น บอกได้คำเดียวว่าโปรนี้คือคุ้มมาก ใครที่รักผิวเนี่ยบอกเลยห้ามพลาดค่ะ